แล้วก็ เดี๋ยววันที่เนี่ยนะฮะก็จะถึงเทศกาลทานเจแล้วนะครับก็จะเริ่ม จริงๆเท่าที่ตะกี้เช็คข้อมูลก็ประมาณวันที่17 ตุลาคมถึงวันที่ 25 ตุลาคมใช่ไหมครับแต่ว่าอาจจะมีการทานก่อนล่วงหน้า1วันก็อาจจะทานเหมือนกับล้างท้องก่อนประมาณวันที่16นะครับแล้วก็ อย่างที่บ้านนะครับก็อาจจะทานล่วงหน้าก่อน1วันอาจจะเริ่มทานวันที่16นะครับแล้วก็อาจจะสมมุติออกวันที่25ใช่ไหมครับก็อาจจะออกเป็นมื้อเช้าอีกมื้อหนึ่งในวันที่26อย่างเงี้ยครับก็เลยอาจจะ ทานก่อนล้างท้องก่อนแล้วก็อาจจะออกช้าอีกมื้อหนึ่งในช่วงเช้าของอีกวันหนึ่งนะครับในการทานเจนะครับแล้วก็ในช่วงทานเจก็อยากจะแนะนำ นี่นะฮะใบปอผัดนะครับหรือว่าหมูเฮียนะฮะที่ได้ ในช่วงก่อนหน้าได้มีโอกาสได้นำลงนะฮะภาพหมูเฮียนะฮะที่คุณแม่ช่วยผัดนะครับก็คือเหมือนกับใบปอผัดใส่หมูสับนะฮะแล้วก็กุ้งแห้งนะครับแล้วก็เพิ่มนะฮะกากหมูเจียวนะครับแล้วก็กระเทียมเจียวเข้าไปนะครับทานกับข้าวต้มนี่อร่อยมากเลยนะครับอย่างคุณป่าวุฒินะฮะคุณพ่อป่าวุฒิธีรพงษ์ท่านชอบมากๆเลยนะครับแล้วคุณแม่ท่านผัดได้อร่อยมากๆเลยนะครับวันก่อนมีคุณน้ามาด้วยนะครับก็ให้ทานร่วมกันนะครับทานกับข้าวต้มหรือข้าวสวยก็ได้นะครับแล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวนะครับหรือ พร้อมกับ กากหมูเจียวนะฮะแล้วก็ใส่หมูสับนะครับนะฮะแล้วก็ใส่กุ้งแห้งนะครับผัดกับใบปอนะครับแต่ใบปอถ้าเราไปซื้อมาส่วนใหญ่เขาจะเหมือนกับหมักเกลือมานะครับเราต้องล้างเกลือก่อนนะครับจะได้ไม่เค็มมากนะครับแล้วค่อยมาผัดนะครับหรือว่าถ้าเราซื้อมาที่เขาหมักเกลือแล้วเราต้องเข้าช่องฟรีซนะครับเพราะถ้าเราแช่ในตู้ธรรมดาความเย็นอาจจะไม่พออาจจะทำให้เป็นเหนียวเหนียวเป็นยางได้อาจจะเสียได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าถ้าก่อนที่เราจะผัดเราเก็บช่องฟรีซก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยเอามาล้าง แล้วค่อยมาสะเด็ดน้ำแล้วผัดนะครับแต่ว่าพอช่วงทานเจนะครับเราก็อาจจะ ทานหมูเฮียเจนะครับก็คือเป็น ผัดใบปอเจนะครับแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ใส่ หมูสับกุ้งแห้งนะฮะกระเทียมเจียวนะครับแล้วก็กากหมูเจียวนะครับแต่เราต้องหันมาใช้เป็นนี่แทนนะครับก็ขอความเคล็ดลับจากคุณแม่ว่าเราต้องใส่อะไรแทนนะครับถ้าเราทานหมูเฮียแบบเจนะครับก็บอกอ๋อใส่เป็นไชโป๊อ๋อผมก็อ๋อครับครับจำได้เห็นบางทีคุณแม่ท่านทำไชโป๊จะทำแบบเอาไชโป๊ เอามาสับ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 แล้วก็ผัดกับน้ำมันพืชนะครับแล้วก็เอาหมูเฮียเอาใบปอนะครับลงไปผัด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 ก็ได้นะครับหรือว่าจะผัดใส่ไชโป๊ด้วยก็ได้และเสริมด้วยไชโป๊เจียวนะฮะหรือว่าไชโป๊ทอดให้กรอบๆอีกสักนิดนึงโรยหน้าลงไปเพิ่มนะครับผมว่าได้อรรถรสในการรับประทานเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะและทานพร้อมกับข้าวต้มนะฮะหรือว่าที่บ้านเนี่ยฮะคุณแม่จะชอบทานให้ทานเด็กๆแล้วผมชอบมากๆเลยนะครับถั่วต้มครับนะฮะแต่ว่า ถั่ว ทำแบบเจก็ได้นะครับทำแบบชอก็ได้นะครับถ้าทำแบบชอเราก็จะใส่หมูสับลงไปด้วยนะฮะใส่ซีอิ๊วใส่อะไรแล้วต้มจนให้ถั่วนิ่มนะฮะแล้วเราก็ทานกับข้าวต้มก็ได้ข้าวสวยก็ได้นะครับและใส่เต้าหู้ด้วยก็ได้นะครับเป็นเต้าหู้นะฮะเต้าหู้เหลืองเต้าหู้ขาวนะครับจะเอาไปทอดก่อนก็ได้หรือว่าจะไม่ต้องทอดก็ได้หรือว่าจะใช้เต้าหู้คล้ายๆที่เราเวลาทานกับขาหมูก็ได้นะครับใส่นะครับแบบชอนะครับหรือว่าจะทำแบบเจก็ได้นะครับ ใส่ ซีอิ๊วใส่อะไรต่างๆนะครับนะฮะซีอิ๊วเจน้ำมันหอยเจหรืออะไรต่างๆนะครับเสร็จแล้วเราก็ ใส่ถั่วเราต้องต้มไว้ก่อนนะฮะอาจจะต้มไว้ใช้เตาถ่านนะครับใช้ไฟอ่อนๆต้มจนกว่าจะเริ่มนิ่มนะฮะแล้วเราก็ปรุงด้วยน้ำซุปนะฮะอาจจะเป็นซุปผักก็ได้นะครับลงมาต้มกับถั่วนะฮะใส่เต้าหู้นะฮะแล้วก็ค่อยๆต้มต้มต้มจนถั่วนิ่มนะฮะแล้วทานกับข้าวต้มนะโอ้โหอร่อยมากๆเลยนะพร้อมเสิร์ฟด้วยหมูเฮียนะครับแบบเจนะฮะในช่วงเทศกาลทานเจนะครับผมว่าฟินสุดๆเลยนะครับหรือว่าถ้าออกเจแล้วจะทำเป็นถั่วต้มนะฮะใส่น้ำพะโล้เลยก็ได้นะครับใส่เต้าหู้เลยนะฮะใส่หมูสามชั้นนุ่มๆนะฮะแล้วต้มนะฮะให้เปื่อยๆนะฮะถั่วเปื่อยๆนะฮะกินแล้วเหมือนกับละลายในปากเลยนะครับแล้วก็ทานกับข้าวต้มก็ได้ทานกับข้าวสวยก็ได้นะฮะหรือจะทาน พร้อมกับ ไข่ยางมะตูมก็ได้หรืออะไรต่างๆเสริมเข้ามาผมว่าเป็นอะไรที่ พูดแล้วหิวเลยนะครับตอนนี้ก็ใกล้4 โมงแล้วนะฮะเวลาหมดแล้วนะครับวันนี้ผมต้องขอกราบลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปก่อนนะครับกราบสวัสดีเทศกาลทานเจด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเสาร์หน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับกราบสวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ ช่วงรักรถรักพลังงานรักเศรษฐกิจนะครับกับผมป๋าวุฒินะครับธีรพงศ์นะครับ รวมทั้งมิสเตอร์เฮาจากอาจารย์ด้วยนะครับและทีมข่าวมืออาชีพนะครับ ออกอากาศสดนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับบ่าย 2 โมงถึง 4 โมงเย็นนะครับ ทางมิติข่าว 90.5 ครับสมาร์ทเรดิโอนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ